หม้อน้ำรถยนต์ที่เป็นสนิม ทีนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนถ่ายหม้อน้ำรถยนต์ โดยใส่น้ำยากันสนิม ตรงนี้นะครับ คือตัวบิดสำหรับก๊อกน้ำของหม้อน้ำสำหรับถ่ายน้ำออก เราจะบิดไปทางขวามือ เพื่อเปิดประตูน้ำให้น้ำไหลออก ซึ่งจะเป็นน้ำสนิม ฉะนั้น ควรถ่ายออกให้หมด เพื่อเติมน้ำใหม่ และมาดูด้านบน น้ำก็จะพร่องไหลออกจนหมด จากนั้นเราก็ต้องใส่น้ำใหม่เพื่อล้างสนิมออกก่อน จากนั้นเราก็ถอดหม้อพักน้ำออก จะเห็นว่าหม้อพักน้ำนี้เหลืองเป็นสนิม เพราะว่าสนิมลงหมดจากน้ำยาหม้อน้ำที่ไม่ได้เปลี่ยนมานาน
นำไปล้าง น้ำสนิมครับ ไม่ใช่โอเลี้ยงนะครับ
ทีนี้มาดูน้ำใหม่ที่เราเปลี่ยน จะเห็นว่าเป็นฟองฟองสนิม และเราจะทำการคายทิ้งรอบหนึ่งและทำการล้าง
เดี๋ยวเราทำการถ่ายทิ้งอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ล้างขัดขัดสักหน่อย พอเป็นพิธี สนิมนี้ทำให้หม้อน้ำรั่วได้ ถ้าเราไม่ใส่น้ำยากันสนิม น้ำยากันสนิมนี้จะเป็นหล่อเย็น และทำให้หม้อน้ำไม่เป็นสนิม
จะเห็นว่าน้ำแดงนิดหนึ่ง ตอนนี้น้ำใกล้หมด
ทีนี้เราก็มาเติมน้ำและสตาร์ทเครื่องเพื่อให้น้ำไหลวน นำพาสนิมที่ตกค้างออก แต่ก็ไม่หมดเลยทีเดียว การสตาร์ทเครื่องและถ่ายน้ำออกไปด้วย จะต้องมีน้ำเลี้ยงตลอด เพื่อไม่ให้เครื่องยนต์ร้อนจนเกินไป
ปิด ให้น้ำหมุนเวียน แล้วค่อยถ่ายทิ้งใหม่ครั้งหนึ่ง เครื่องเปิดแอร์ไปด้วย แอร์จะทำงานเย็น ช่วงระหว่างการถ่ายหม้อน้ำ เข็มความร้อนจะไม่ค่อยขึ้น
ปิดก๊อกวาล์วหม้อน้ำ เพื่อเติมน้ำยา หม้อน้ำ ถ้าเราลืมปิด
วาล์วอบน้ำ
ก็น้ำยาจะไหลออกหมด
วาล์วน้ำ
ซึ่ง
เพื่อจะทำการ
เป็นอะไรที่ว่าเออสับเพร่า
เติมน้ำยา
ฉะนั้นเราต้องปิดก่อน
น้ำยาหม้อน้ำ
และนี่คือน้ำยารักษาหม้อน้ำ หนึ่งแกลลอนหนึ่งลิตร ของอีซูซุ
น้ำยาเติมหม้อน้ำ
เป็นน้ำยา เติมหม้อน้ำ
เติมน้ำยานะครับ น้ำยารักษาหม้อน้ำ กลวยใส่ แล้วก็เทลงไป เขียวเชียว
โดยปกติแล้วตามหลักการเราจะใส่น้ำยารักษาหม้อน้ำแบบเพียวๆโดยไม่ต้อง หม้อพักน้ำที่เราล้างเสร็จ นำมาประกอบ กับ เข้าที่เดิม จะเห็นว่าน้ำยารักษาหม้อน้ำจะไม่เขียว เท่ากับตอนแรกเพราะมีการผสมน้ำ
ช่วงแอร์ทำงานแล้วก็หยุดทำงาน ตอนนี้หยุดทำงาน ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ